จัดไปแต้มที่2ครับเจ้าอึกอัก โอ้โหกว่าจะเหยียบ เนาะยากจริงๆนก ยากจริง ไปเหยียบเจ้าอึกอัก จัดแต้มที่2ครับ คำเลยได้ นะครับยังดีได้ วันนี้แดดร้อนจัด ลงกันนะครับ เสียงใหญ่ครับอันนี้เสียงใหญ่ ใจเย็นรักลูกใจเย็น แต้มที่2ครับสงสัยวันนี้ก็จะได้แค่2แต้มมั้งค่ำแล้ว โอ้โหขนดีจริงๆครับเสียงใหญ่ด้วยเสียงโตขนดี แค่นี้ก่อนนะครับ